ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ครับ ได้ปลาร้าครับ ปลาร้าหรือว่าปลาแดกเฮาเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดสูตรต้มน้ำปลาร้าไว้กินเองให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ปลาร้า ปลาร้าปลาตองนี่ ได้มาแต่เขื่อนลำปาวครับ ปลาร้าเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ นี่ ปลาร้าตัวใหญ่ ก็เลยสิมาต้มไว้ครับ เฮ็ดเป็นปลาร้าต้มเนาะ มาเบิ่งอุปกรณ์ในการต้มครับมื้อนี้ ได้ใบหลักๆเลยใบเตยครับ ใบม่อน แล้วก็ใบไชยา หรือว่าใบผักอันผงชูรสเฮาเนาะ แล้วก็สิมีนี่ครับ กะปิครับ แล้วก็เป็นผงปรุงรสครับ อันนี้ก็ผงนัวปรุงรส อันนี้น้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็น้ำตาลทรายครับ นี่วัตถุดิบมีส่ำนี้แหละครับ มาเบิ่งปลาร้ากันนี่ ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาต้มครับ แอบไปร้อยสูตรมาจากร้านไก่ย่างส้มตำเลยครับนี่ บอกไว้ก่อนครับ สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับ มาเบิ่งกันเลย ข้างหม้อครับวันนี้ ผัดกะปิก่อนครับ ให้มันหอมเนาะ กะปิบวกกับน้ำตาลมะพร้าวครับ ลงไปผัดใส่กันซะก่อนครับ สูตรนี้บอกเลยหอมครับ หอมกะปิ หอมน้ำตาลมะพร้าวครับ กำลังสิต้มอันปลาร้าแม่ เอาปลาแดกไปต้มปลาแดกไปกิน หอมน้ำตาลมะพร้าวกับกะปิเข้ากัน แล้วผมก็สิเติมน้ำลงไปครับ น้ำเปล่าเฮานี่แหละ ใส่เลย ละลายน้ำเปล่าเลยบัดนี้ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวกับกะปิเฮาก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ สิเอาใส่ปลาร้าเลยครับ เทลงไปในหม้อปลาร้าเลย พอผัดเรียบร้อยเนาะ เทลงไปเลยครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน หม้อที่เฮาต้มปลาร้าเฮา แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเพิ่มครับ แล้วก็สิเป็นผงปรุงรสครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผงนัวครับ ใส่ลงไป แล้วจะปิดท้ายด้วยน้ำกระเทียมดองครับ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับ เปิดไฟเลย เติมใบเตยครับ ใบม่อนครับ แล้วก็ใบผงชูรสครับ ใส่ลงไป สะออนตัวปลาร้า ต้มครับ ต้มแล้วก็เคี่ยวให้ปลาร้าเพิ่นเปื่อยครับ อันนี้ แล้ว จั่งถ่ามาเบิ่งครับ คนไปเรื่อยครับ ปลาร้าเริ่มเปื่อยแล้ว มาเบิ่งครับ โอ้ย ปลาร้าเฮาเริ่มเปื่อยแล้วครับ กลิ่นปลาร้าเริ่มบ่ค่อยหลายแล้วครับ ตอนแรกกลิ่นปลาร้าสิแฮงเนาะ อันนี้กลิ่นปลาร้าเริ่มบ่มีแล้ว เริ่มเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวใบเตยใบหยัง ใบม่อน เปื่อยใส่กันก็สิเริ่มหอมแล้วครับ สูตรนี้หอมครับ หอมโหน่งครับ สูตรนี้ นี่ ปลาร้าเริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวซิม เดี๋ยวซิมพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิบอกรสชาติเนาะ เป็นจั่งใด แซ่บครับ บ่เค็มเกินไป แล้วก็บ่หวานเกินไปครับ เดี๋ยวคนต่ออีกจักหน่อยครับ พอปลาร้าเปื่อยแล้วจั่งมากรองครับ นี่กรองเอาแต่น้ำเนาะ น้ำปลาร้าเป็นอันเสร็จเลยครับ ได้ปลาร้าไปกินเลยบัดนี้ น้ำปลาร้าเฮาตอนนี้เข้มข้นดีๆ ครับ ลองเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำปลาร้า พอตอนปลาร้าเฮาเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ สีเข้มข้นดีครับ อ่ะ พอแล้วนี่ ลงได้เลยพี่ มา เอามากรองครับอันนี้ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ เดี๋ยวผมสิทำการกรองครับ กรองน้ำปลาร้า ตักเอามากรอง มาเบิ่งสี อยากให้เบิ่งสีน้ำปลาร้า เป็นตานัวคัก นี่เบิ่งสีน้ำปลาร้า กรองออกครับ กรองออกดีๆ ครับ สิได้น้ำปลาร้านัวๆ ข้างล่างครับ กรองออกอีกก่อน สูตรง่ายๆ ครับ เฮ็ดกินง่ายๆ นี่ต้มคราวเดียวครับ ต้มซั่วปลาแดกเปื่อยกะเซาเนาะ ก็มากรองได้เลยครับ ยามนั้น แซ่บง่ายสำหรับพี่น้องผู้ที่มีปลาร้าตอนเนาะ ปลาร้าตอนหลายๆ เฮ็ดยามนี้ยังเฮ็ด ยามเฮ็ดปลาแดกครับ ยามนี้ได้ปลา ปลาขึ้นยกสะดุ้งมาเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดได้แล้วก็เอามาต้มไว้ครับ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งแซ่บๆ สู่กินบัดนี้ นี่แหละ ตำจากน้ำปลาร้านี่แหละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ เป็นกำลังใจ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะได้เห็นคอนเทนต์ที่หลากหลายยิ่งขึ้นเนาะครับ มื้อนี้มาบอกสูตรครับ สูตรต้มน้ำปลาร้า แซ่บๆ ชิมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเอา พอดีเลย นัว นัวเนื้อปลาไหม เนื้อปลาหลายอีหลี เพราะเขาใส่ปลาใหญ่ครับ แล้วก็บ่เค็มโดดเกินไป แล้วก็บ่หวาน บ่หวานนำ เดี๋ยวสิคนให้เพิ่นเย็นครับ เย็นแล้วก็ใส่กระปุกคืนไว้คือเก่า เอาไว้เฮ็ดกินได้เลยครับ ตาแซ่บบ่ ได้กระปุกมาครับ น้ำปลาร้าเฮาเย็นแล้ว กรอกใส่กระปุกได้เลยครับ วันนี้เก็บไว้ถ้าตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่พี่น้องเบิ่งครับวันนี้ กรอกใส่ไว้คือเก่า เอาไว้ตำบักหุ่งกินโดนๆ ครับ เดี๋ยวไปหาแนวมาตำบักหุ่งก่อนครับวันนี้ มากินตำบักหุ่งนำกันครับ มาตำบักหุ่งครับวันนี้ ยำเสร็จแล้ว ตำบักหุ่งด้วยปลาแดกที่เราต้มใหม่ๆ นี่แหละครับ จั่งแซ่บเนาะ ใส่เพิ่มเข้าไปหน่อยนึงครับ โอเค มา ตำบักหุ่งครับ ตำส้มกินตอนเที่ยงพอดีเลย ใส่ลงไปครับ นี่เลยครับ ปลาร้าต้ม ปลาร้าต้มไว้ ใส่ลงไปหนึ่งกระบวย นัวแท้ครับ ตามด้วยเศษบักหุ่ง โอเค น้ำมันหลาย กินกับข้าวปุ้นพอดีเลย ใส่ข้าวปุ้น ใส่ข้าวปุ้นลงไปได้แล้วครับ ส้มตำน้ำปลาร้าต้มเองนัวๆ ครับ ใส่หัวหอยลงไปพร้อม แต่แซ่บ ซิมเบิ่งดูแม่ ยายพลมาซิมครับมื้อนี้ ลาวเฮ็ดเวียกหัวก็แล้ว
ซิมก็แซ่บแหล้ว
เป็นจั่งใด นัวบ่
นัวอยู่
นัวดีครับ น้ำปลาร้าเฮา
แนวเดียววะ บ่มีแข้ว
<laughs>
แซ่บ
กินแซ่บๆ เฮา
แซ่บดีอยู่
เอา
กินยามเที่ยง
ได้แล้วครับ สูตรต้มน้ำปลาร้า ไว้ตำบักหุ่งกินเอง แซ่บสุดๆ เลย
หมากอันนี้ก็แซ่บ
นี่แหละครับ
แนวกับมัน
ง่ายๆ ครับ สูตรต้มน้ำปลาร้านี่ นี่ในกระปุกไว้กินได้โดนๆ เลยครับ แซ่บนัวอีหลี ง่ายๆ ครับ จั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สูตรต้มน้ำปลาร้ามื้อนี้ครับ สุดยอด
ใส่ตำบักหุ่งแซ่บ
ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ต้ม ใส่แกง ใส่แกงได้เบิดครับ จั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
มาเด้อ กินตำบักหุ่ง มา มานี่เบิ่งนี่